ซูเราะห์ อัรเราะห์มาน ซูเราะห์ อัรเราะห์มานเป็นบทบัญญัติมักกียะห์มี 78 อายะห์ ความหมายโดยสรุปของซูเราะห์ อัรเราะห์มาน ซูเราะห์ อัรเราะห์มานเป็นซูเราะห์มักกียะห์ที่เยียวยาหลักการศรัทธาอิสลาม ซูเราะห์นี้เปรียบเสมือนเจ้าสาวระหว่างบรรดาซูเราะห์อื่นๆด้วยเหตุนี้จึงมีหะดีษกล่าวไว้ว่า ทุกๆสิ่งนั้นย่อมมีเจ้าสาวและเจ้าสาวของอัลกุรอานนี้คือซูเราะห์ อัรเราะห์มานรายงานโดยท่านอัลบัยฮะกีในหนังสือชูอาบุลอีมาน ซูเราะห์เริ่มด้วยการสาธยายบุญคุณอันหลากหลายที่ตระการตาของอัลลอฮ์และความโปรดปรานอันชัดแจ้งอย่างมากมายของพระองค์ที่มีต่อปวงบ่าวอย่างเหลือคณานับโดยเฉพาะในเบื้องต้นของความโปรดปรานนั้นคือการสอนอัลกุรอานโดยถือว่าเป็นความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่แก่มนุษย์ การสร้างมนุษย์ก็ได้กล่าวไว้รวมทั้งการสอนเขาให้อ่านออกเสียง พระผู้ทรงกรุณาปราณีพระองค์ทรงสอนอัลกุรอานทรงสร้างมนุษย์ทรงสอนเขาให้อ่านออกเสียง หลังจากนั้นซูเราะห์ได้เปิดโฉมหน้าแห่งจักรวาลกล่าวถึงบุญคุณอันสำคัญของอัลลอฮ์และร่องรอยอันยิ่งใหญ่เหลือคณานับเช่นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวต้นไม้ ท้องฟ้าอันสูงส่งปราศจากเสาค้ำจุน และสิ่งที่มีอยู่ในสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่แสดงให้เป็นที่ประจักษ์ถึงอานุภาพอันน่าทึ่งและการประดิษฐ์ที่น่าประหลาดแผ่นดินนี้ใช้เป็นที่หว่านพืชพันธุ์ธัญญาหารนานาชนิดทั้งนี้เพื่อเป็นปัจจัยยังชีพของมนุษย์ ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์โคจรตามวิถีที่แน่นอน และดวงดาวและต้นไม้จะกราบสุญูด ซูเราะห์ได้กล่าวถึงหลักฐานแห่งอานุภาพอันน่าทึ่งในการโคจรของจักรราศีการแหวกว่ายของนาวาในท้องมหาสมุทรท่ามกลางคลื่นลมเหมือนขุนเขามหึมาที่ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางทะเลทราย และเป็นของพระองค์คือเรือขนาดใหญ่ลอยเด่นอยู่ในทะเลคล้ายกับภูเขาบนบก หลังจากได้สาธยายในเรื่องเกี่ยวกับจักรวาลแล้ว ซูเราะห์ได้กล่าวถึงสภาพของสิ่งที่มีอยู่ในจักรวาลนี้ว่าจะต้องสูญสลายอย่างแน่นอนและไม่มีสิ่งใดคงเหลืออยู่ในพิภพนี้นอกจากพระผู้ทรงดำรงชีวิตอยู่ตลอดกาลและพระผู้ทรงเอกะเท่านั้นที่ยังคงเหลืออยู่ ทุกๆสิ่งที่อยู่บนแผ่นดินย่อมแตกดับและพระพักตร์ของพระเจ้าของเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้ทรงโปรดปรานเท่านั้นที่จะยังคงเหลืออยู่ ซูเราะห์ได้กล่าวถึงความน่ากลัวของวันกิยามะห์กล่าวถึงสภาพของผู้ทุกข์ยากทั้งหลาย บรรดาอาชญากรและสิ่งที่พวกเขาได้ประสบเช่นความหวาดกลัวความรุนแรงในวันแห่งการคร่ำเคร่ง บรรดาผู้ที่มีความผิดจะเป็นที่รู้จักกันได้ที่เครื่องหมายของพวกเขา และจะถูกจับตรงผมที่ปกหน้าผากคือขมับและเท้าแล้วลากลงนรก หลังจากที่ได้กล่าวถึงภาพลักษณ์ของการลงโทษแก่บรรดาอาชญากรแล้ว ซูเราะห์ได้กล่าวถึงภาพลักษณ์แห่งความโปรดปรานแก่บรรดาผู้ยำเกรงอย่างละเอียดพอสมควร โดยกล่าวถึงว่าพวกเขาจะพำนักอยู่ในสวนสวรรค์หญิงสาวพรหมจรรย์ที่มีในตาสวยและโต และสำหรับผู้ยำเกรงการยืนต่อหน้าพระพักตร์แห่งพระเจ้าของเขา เขาจะได้สวนสวรรค์สองแห่ง ซูเราะห์จบลงด้วยการเทิดพระเกียรติแด่อัลลอฮ์และถวายการสรรเสริญต่อพระองค์ ในการที่พระองค์ทรงโปรดปรานต่อปวงบ่าวของพระองค์ ด้วยบุญคุณอันล้นเหลือ และนั่นเป็นการจบที่เหมาะสมยิ่งสำหรับซูเราะห์อัรเราะห์มาน พระนามแห่งพระเจ้าของเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้ทรงโปรดปรานทรงจำเริญยิ่ง เช่นนี้แหละการเริ่มต้นกับการจบของซูเราะห์ช่างสอดคล้องกันในรูปแบบที่สวยงามยิ่ง ดังนั้นด้วยบุญคุณอันใดเล่าของพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ อายะห์นี้ถูกนำมากล่าวไว้ในซูเราะห์อัรเราะห์มานถึง31ครั้ง โดยกล่าวไว้8ครั้งหลังจากอายะห์ที่เกี่ยวกับความมหัศจรรย์ในการสร้าง ความสวยงามในการประดิษฐ์สิ่งที่ถูกสร้างมา การสร้างในครั้งแรกและการสร้างในครั้งที่สองในวันกิยามะห์ คือ7ครั้งหลังจากอายะห์ที่กล่าวถึงไฟนรกและความรุนแรงของมัน อีก8ครั้งกล่าวหลังจากอายะห์ที่เกี่ยวกับสวนสวรรค์ทั้งสองแห่ง และชาวสวรรค์ที่เป็นกลุ่มแนวหน้า และอีก8ครั้งกล่าวหลังจากอายะห์ที่กล่าวถึงสวนสวรรค์ชั้นรองลงมาทั้งสองแห่งของชาวกลุ่มทางขวา บทสนทนาในทุกอายะห์เป็นการสนทนากับมนุษย์และยิน จุดมุ่งหมายในการนี้เป็นการประณามอย่างหนักในความอกตัญญูของพวกกุฟฟาร์เพราะว่าผู้มีบุญคุณอันมากมายเช่นนี้สมควรยิ่งที่จะต้องขอบคุณและศรัทธามิใช่ด้วยการปฏิเสธศรัทธาและการเนรคุณ ประโยชน์ในการกล่าวซ้ำสองอายะนี้ก็คือเมื่อได้ยินการกล่าวถึงบุญคุณแต่ละชนิดก็จะเตรียมจิตใจเพื่อใคร่ครวญให้มีการตื่นตัวตื่นใจ และเพื่อมิให้ความหลงลืมเข้ามาครอบงำ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงแจกแจงบุญคุณและความโปรดปรานของพระองค์ในซูเราะห์นี้เพื่อเป็นการกล่าวเตือนบ่าวของพระองค์เป็นการเตือนสำหรับบรรดาผู้ทรยศผู้เนรคุณที่กระทำผิดเป็นการแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้จงรักภักดีและผู้ยำเกรง โดยให้อายะนี้ติดตามมาหลังจากได้กล่าวถึงเรื่องดังกล่าว ทั้งนี้เพื่อเป็นการเตือนให้ตระหนักถึงความโปรดปรานและการเตือนสำทับให้ตระหนักถึงการลงโทษเสมือนกับที่ท่านจะกล่าวแก่ผู้ที่ท่านให้ความช่วยเหลือและทำความดีแก่เขาอยู่เสมอ แล้วเขาก็เนรคุณกับท่านว่า ท่านมิได้เคยเป็นคนยากจนมาก่อน แล้วฉันได้ช่วยท่านให้มีฐานะที่ดีขึ้นดอกหรือ ท่านจะปฏิเสธข้อเท็จจริงอันนี้หรือ การกล่าวซ้ำๆเช่นนี้เป็นการดีเพราะเป็นการเตือนไม่ให้หลงลืมและเป็นการย้ำถึงข้อเท็จจริงเสมือนกับอัลลอฮ์ทรงดำรัสว่าความโปรดปรานและบุญคุณของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งพระองค์ทรงแจกแจงให้พวกเจ้านี้ดังนั้นด้วยบุญคุณอันใดเล่าจากบุญคุณทั้งหลายที่พวกเจ้าปฏิเสธและเนรคุณต่อบุญคุณเหล่านั้น โอ้มนุษย์และยินเอ๋ย การที่ได้นำอายะนี้มากล่าวชี้แจงในบทสรุปนี้ก็เพื่อจะไม่ได้กล่าวเป็นการซ้ำเมื่อได้อธิบายความหมายของอายะนี้
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
الرحمن.
พระผู้ทรงกรุณาปราณี
علم القرآن.
พระองค์ทรงสอนอัลกุรอาน
خلق الإنسان.
พระองค์ทรงสร้างมนุษย์
علمه البيان.
พระองค์ทรงสอนเขาให้เปล่งเสียงพูด
الشمس والقمر بحسبان.
ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์โคจรตามวิถีที่แน่นอน
والنجم والشجر يسجدان.
และผักหญ้าและต้นไม้จะกราบสุญูด
والسماء رفعها ووضع الميزان.
และชั้นฟ้านั้นพระองค์ทรงยกมันไว้สูงและทรงวางความสมดุลไว้
ألا تطغوا في الميزان.
เพื่อพวกเจ้าจะได้ไม่ฝ่าฝืนในเรื่องการชั่งตวงวัด
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
และจงทำรงไว้ซึ่งการชั่งด้วยความเที่ยงธรรม และอย่าให้ขาดหรือหย่อนตาชั่ง
والأرض وضعها للأنام.
และแผ่นดินนั้นพระองค์ทรงจัดเตรียมมันไว้เพื่อสรรพสิ่งที่สร้างขึ้น
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
ในแผ่นดินนั้นมีผลไม้ และต้นอินทผลัมที่มีผลซ้อนกันหลายชั้น
والحب ذو العصف والريحان.
และเมล็ดที่มีเปลือกและรำและมีกลิ่นหอม
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ดังนั้นด้วยบุญคุณอันใดเล่าของพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ
خلق الإنسان من صلصال كالفخار.
พระองค์ทรงสร้างมนุษย์จากดินเหนียวมีเสียงเช่นเครื่องปั้นดินเผา
وخلق الجان من مارج من نار.
และพระองค์ทรงสร้างจินจากเปลวไฟ
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ดังนั้นด้วยบุญคุณอันใดเล่าแห่งพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ
رب المشرقين ورب المغربين.
พระเจ้าแห่งทิศตะวันออกทั้งสองและพระเจ้าแห่งทิศตะวันตกทั้งสอง
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ดังนั้นด้วยบุญคุณอันใดเล่าแห่งพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ
مرج البحرين يلتقيان.
พระองค์ทรงทำให้น่านน้ำทั้งสองทะเลและแม่น้ำไหลมาบรรจบกัน
بينهما برزخ لا يبغيان.
ระหว่างมันทั้งสองมีที่กั้นกีดขวางมันจะไม่ล้ำเขตต่อกัน
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ดังนั้นด้วยบุญคุณอันใดเล่าแห่งพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان.
มีไข่มุกและหินประการังออกมาจากมันทั้งสอง
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ดังนั้นด้วยบุญคุณอันใดเล่าแห่งพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام.
และเป็นของพระองค์คือเรือขนาดใหญ่ลอยเด่นอยู่ในทะเลคล้ายกับภูเขาบนบก
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ดังนั้นด้วยบุญคุณอันใดเล่าแห่งพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ
كل من عليها فان.
ทุกๆสิ่งที่อยู่บนแผ่นดินย่อมแตกดับ
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
และพระพักตร์ของพระเจ้าของเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้ทรงโปรดปรานเท่านั้นที่ยังคงเหลืออยู่
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ดังนั้นด้วยบุญคุณอันใดเล่าแห่งพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ
يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن.
ผู้ที่อยู่ในชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินจะขอต่อพระองค์ทุกๆขณะ พระองค์ทรงมีภารกิจ
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ดังนั้นด้วยบุญคุณอันใดเล่าแห่งพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ
سنفرغ لكم أيها الثقلان.
อีกไม่ช้าเราจะจัดการกับพวกเจ้าในกิจการต่างๆโอ้มนุษย์และยินเอ๋ย
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ดังนั้นด้วยบุญคุณอันใดเล่าแห่งพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان.
โอ้ชุมนุมแห่งยินและมนุษย์ทั้งหลายเอ๋ย หากพวกเจ้ามีความสามารถที่จะผ่านไปให้พ้นขอบฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินนี้ได้ ก็จงผ่านไปให้พ้นเถิด แต่ว่าพวกเจ้าไม่สามารถที่จะผ่านไปให้พ้นได้เว้นแต่ด้วยพลังพระบัญชาและพระประสงค์ของอัลลอฮ์
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ดังนั้นด้วยบุญคุณอันใดเล่าแห่งพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ
يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران.
เปลวไฟและทองเหลืองจะถูกส่งมายังเจ้าทั้งสอง และเจ้าทั้งสองก็ไม่อาจจะป้องกันตนเองได้
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ดังนั้นด้วยบุญคุณอันใดเล่าแห่งพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ
فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان.
ครั้นเมื่อชั้นฟ้าแตกกระจายออกมา มันจะกลายเป็นสีแดงคล้ายขี้ผึ้ง
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ดังนั้นด้วยบุญคุณอันใดเล่าแห่งพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ
فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان.
และในวันนั้นมนุษย์และยินจะไม่ถูกถามถึงความผิดของเขา
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ดังนั้นด้วยบุญคุณอันใดเล่าแห่งพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام.
บรรดาผู้ที่มีความผิดจะเป็นที่รู้จักกันได้ที่เครื่องหมายของพวกเขา แล้วจะถูกจับตรงผมที่ปกหน้าผากคือขมับและเท้าแล้วลากลงนรก
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ดังนั้นด้วยบุญคุณอันใดเล่าแห่งพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ
هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون.
นี่คือนรกซึ่งบรรดาผู้ที่มีความผิดปฏิเสธไม่ยอมเชื่อ
يطوفون بينها وبين حميم آن.
พวกเขาจะเดินวกเวียนอยู่รอบๆระหว่างมันกับน้ำร้อนที่เดือด
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ดังนั้นด้วยบุญคุณอันใดเล่าแห่งพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ
ولمن خاف مقام ربه جنتان.
และสำหรับผู้ยำเกรงต่อการยืนหน้าพระพักตร์แห่งพระเจ้าของเขา เขาจะได้สวนสวรรค์สองแห่ง
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ดังนั้นด้วยบุญคุณอันใดเล่าแห่งพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ
ذواتا أفنان.
สวนสวรรค์สองแห่งนั้นแผ่กิ่งก้านเขียวชอุ่ม
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ดังนั้นด้วยบุญคุณอันใดเล่าแห่งพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ
فيهما عينان تجريان.
ในสวนสวรรค์ทั้งสองแห่งนั้นมีตาน้ำสองแห่งไหลพรั่งพรู
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ดังนั้นด้วยบุญคุณอันใดเล่าแห่งพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ
فيهما من كل فاكهة زوجان.
ในสวนสวรรค์ทั้งสองแห่งนั้นมีผลไม้ทุกชนิดเป็นสองประเภท
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ดังนั้นบุญคุณอันใดเล่าแห่งพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ
متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان.
พวกเขานอนเอกเขนกอยู่บนฟูกนอนซึ่งซับในของมันทำด้วยไหมพรมอย่างดี ผลไม้ของสวนทั้งสองแห่งนั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อมมือ
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ดังนั้นด้วยบุญคุณอันใดเล่าแห่งพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
ในสวนสวรรค์เหล่านั้นมีหญิงสาวพรหมจารีผู้ลดสายตาลงเฉพาะสามีของนางเท่านั้นซึ่งไม่มีมนุษย์และไม่มียินแตะต้องพวกนางมาก่อนเลย
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ดังนั้นด้วยบุญคุณอันใดเล่าแห่งพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ
كأنهن الياقوت والمرجان.
คล้ายกับว่าพวกนางเป็นทับทิมและปะการัง
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ดังนั้นด้วยบุญคุณอันใดเล่าแห่งพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟
จะมีการตอบแทนความดีอันใดเล่านอกจากความดี
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ดังนั้นด้วยบุญคุณอันใดเล่าแห่งพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ
ومن دونهما جنتان.
และอื่นจากสวนสวรรค์ทั้งสองแห่งนั้นแล้วยังมีสวนสวรรค์อีกสองแห่ง
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ดังนั้นด้วยบุญคุณอันใดเล่าแห่งพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ
مدهامتان.
สวนสวรรค์ทั้งสองนั้นเขียวชอุ่ม
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ดังนั้นด้วยบุญคุณอันใดเล่าแห่งพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ
فيهما عينان نضاختان.
ในสวนสวรรค์ทั้งสองแห่งนั้นมีตาน้ำสองแห่งที่พวยพุ่งออกมาอย่างไม่ขาดสาย
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ดังนั้นด้วยบุญคุณอันใดเล่าแห่งพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ
فيهما فاكهة ونخل ورمان.
ในสวนสวรรค์ทั้งสองแห่งนั้นมีผลไม้และอินทผลัมและผลทับทิม
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ดังนั้นด้วยบุญคุณอันใดเล่าแห่งพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ
فيهن خيرات حسان.
ในสวนสวรรค์เหล่านั้นมีหญิงสาวที่มีมารยาทดีสวย
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ดังนั้นด้วยบุญคุณอันใดเล่าแห่งพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ
حور مقصورات في الخيام.
หญิงสาวผิวพรรณขาวผ่องในตาคมที่เก็บตัวเฉพาะสามีของนางเท่านั้นอยู่ในกระโจม
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ดังนั้นด้วยบุญคุณอันใดเล่าแห่งพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
ซึ่งไม่มีมนุษย์และไม่มียินแตะต้องพวกนางมาก่อนเลย
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ดังนั้นบุญคุณอันใดเล่าแห่งพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ
متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان.
พวกเขาจะนอนเอกเนกบนหมอนอิงสีเขียวและพรมที่มีลวดลายอย่างสวยงาม
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ดังนั้นบุญคุณอันใดเล่าแห่งพระเจ้าของเจ้าทั้งสองที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ
تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.
ด้วยพระนามแห่งพระเจ้าของเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้ทรงโปรดปรานทรงจำเริญยิ่ง